โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะมา เล่นมายคราฟ ตอนนี้อยู่กับคุณโซดา
ผมมืดแล้วโอ๊ย
คุณวินเขากลับไปแล้ว เลยไม่ได้เขาบอกวันนี้เขาจะ cast แต่เขากลับไปแล้วโคตรเซ็ง
อื้อหือ ผมมืดแล้วไหนบ้านมันอยู่ไหน
จังหวะ อ่ะเดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่
เอา pickaxe ไป
มาเดี๋ยว
โอเคปะตามมา
อยู่ไหนวะ
ตามมาได้เลย ตามมายังปะเนี่ย
ตามอยู่
ตอนนี้ เอ่อคุณมายังครับ
แล้ว โอเค นำแนะนำบ้านหน่อย
โอ้ไม่แนะนำหรอกไปเถอะไป Nether เข้า Nether เลย
เข้าเลยเหรอ
เข้าเลย
หืม skin เท่เดี๋ยวเป็นรอยแผลกลับมา เฮ้ย โดดแป๊บโอ๊ย
ไปไหนอ่ะ
จะได้เข้าไม่ได้มาตีคนอื่นเลยโอ๊ย
ไปไปไปดีๆมา เข้ามายัง
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวดิเข้าไปก่อนเลย อย่าเพิ่งไป ก็ไปแล้ว
มาแล้วแมปโหลดช้ามาก
โอ้โหค้างเลย
เออเราก็ค้าง เขาเพิ่งมาเฮ้ยมาเร็วจัง
อ่ะ <laughs> อ้าว
มาแล้ว อู้เกือบเกือบเกือบตกนี่ pickaxe หายเลยเนี่ย
<laughs> เนี่ยผมยังงงเลยครับว่าอู้
เอาหินมานะ
<laughs> ไม่
ตาย หลุดเฉย
ไม่ ผมไม่ยอมผมไม่ยอมผมไม่ยอมต้องต้องไม่ยอม
ต้องการทำไมเข้าไม่ได้เนี่ยเฮ้ย เข้าไม่ได้
อ๋อ
เนี่ย รับอยู่ป่าวะ
ตึกเนื้อวะเนี่ย
อัดอยู่ไหมเนี่ย
อ่านอยู่ดิ ถามได้
เดี๋ยวเข้าไม่ได้เฉยเลย
โอ้ยโอ้ยทำไมมันตกอย่างเงี้ย
มันขอเคลียร์แมปก่อน
แบบนี้เยอะจัดเลยสี่ร้อยกว่าอันนะ
ใจมากโคตรเยอะ
โอ้ท่านผู้ชม เป็นอะไรที่แย่ที่แย่ที่สุด นี่ตายครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ที
เออ่ เดี๋ยวลอยบินกลับไปก่อน ขออภัยที่โกงอะฮะ เออออกเลย ออกมา
ไอ้อย่างนั้นไม่ตกตายเหรอ
เออเฮ้ยมึงไม่ตกตายนะ อ๋อ ได้ได้กระโดดตามมาไหมล่ะ
ไม่ได้กระโดดตามมา
อ๋อ
แล้วแมปก็ไม่มาเลยนะสงสัยเข้าออกใหม่จริง
เออเข้าดิออกเข้าออกใหม่ดิ เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ตกแม่วะเนี่ย เดี๋ยวผมต่อรอรอแล้วกัน
แม่งสิ เฮ้ยระวังบล็อกล่วงเว้ย
ไม่ใช่ทราย
เอาเหรอแล้วบล็อกอะไร
บล็อกทรายบล็อกทรายอันนั้นอันนั้นมันเป็นทรายอันนี้เป็นบล็อกทราย
แล้วทำไมมันมึงต่อบล็อกอย่างเดียวนะ
ต่อง่ายดี คนบางคนเขาชอบต่อกันอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
แต่ผมไม่ใช่ครับผมอย่างนี้ครับ ผมไม่ใช่คนโบราณ
ไม่มาสักทีวะ
ทำทาง เดียวเดียวเดียว
ที่จริงอ่ะแกต้องเข้าที่หลังเว้ย มันจะเล่นได้
ใช่
ได้
ใช่ นั้นก็ต้องออกใช่ไหมเนี่ย ขอตัดคลิปจนกว่าจะเข้าได้แล้ว
เกินตบทีเดียว
โอเคกลับมากันต่อระวังนะนั่งกดย่อกดย่อแล้วเดินก็ได้
แล้ว ย่อย่อย่ออย่าไปตบกูก็พอเหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
อุ้ยพุ่งเหลา ลุกเดี๋ยวกูตบแม่ง
เอ้ยอยาอยาตายแล้วเว้ยของโหดด้วย ไม่โหดหรอก
เอาอะไรโหดมาโอ้ แม่งให้ pickaxe เหล็กกูมา
แต่มึงอะ
แต่ของตัวเองของดี
เฮ้ย
โหดแป๊บ
บัมเบลใช่ไหม
เอ้าโด่งคนอื่น
กูยังไม่ได้เวลเลย
ก็มึงตายอ่ะก็เลยไม่ได้ เฮ้ยฮอตลอย เก็บ เก็บเห็ดด้วยเอาไปทำซุปเห็ด
แล้วแต่มึง เหนื่อยอ่ะ
นี่
ไปเดี๋ยวเราไปสำรวจกัน ตามมาตามมา
เอาท็อตมาด้วยใช่ไหมเออดีมากนำทาง เฮ้ยเล่นสัตว์แป๊บเออ
เป็นไร
นี่ตามสาดน้ำรุ่นใหม่ ติดไฟด้วย
มันจะยิง
เหยียบลาวามันอีกทีนะโอ้ยอยู่ด้วย สนุกอยากโดนลูกติดไฟไหม
ไม่อยาก ไม่มีเลยตรงนี้ไปเถอะ
เดี๋ยวดิมองไม่เห็น ไฟมันนำทาง โอเคกว่าจะหาย
ตามมาเรื่อยๆเลย
ไหน
ตามท็อตมา
ฮอตมันไปไหนวะ
ตามท็อตมามันแนวตรงเลยอะแล้วตอนนี้กำลังขึ้นอยู่ ยัง
อยู่แล้ว มองชื่อเห็นแล้ว
เดี๋ยวคลิปหน้าเล่นแนวกันไหม
จะดีเหรอ เล่นแค่สอง โอ้โห
เอาปะล่ะ
ไม่ไม่เล่นแบบเดบาดีแล้ว ที่แป๊บเดียวหายแยะ มึงยอด
<laughs>
นี่มีสองอัน อุ้ย เฮ้ย เชียวเฮ้ยจุปะเกือบเกือบเกือบลงเกือบลง เกือบลงหืม
ไปขุดไปขุดไป
ไปใช่ไหม
ขุดไปตรงนั้นไหนตรงนู้นเลยเออขุดไปเรื่อยเลย
อะไร แหลก มันก็ตกอะดิ น่ะ กูจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ไปไหนอะ
กูแอบแล้ว
อืมตกโลก โอ้สมน้ำหนัก หลงทางแล้วเดี๋ยวจะขำให้ดู แม่ง
ไปจิต ไปไหนอะ
หาแก
ไปไหนอะ เอาเอาเอาตายตาย
ไม่ตายไม่ตาย กูเทวดาต้องช่วย
เอ้ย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 
โอ้ยแตกโอ้ย ไปไหนเลยนุ๊กรอด้วย อย่าเล่นกูเดี๋ยวกูจำทางไม่ได้ ตามทางไปก่อนไปไหม เล่นอย่างนี้เหรอ
มา พี วี พี กันไหม
แมว
เอาทำไม
น่ารำคาญตบกันรู้ไม่หนุกเลย
ไปไหน
ขึ้น กลับบ้าน
เดี๋ยวตบตกเลย ไอสัตว์กดตีน เอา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 ไม่เล่นไม่เลิก
เออวิ่งเข้าไปตบคนอื่นกูจะตก ยิ่งไม่ถนัดอยู่หุย
เอ้ยเลยกลับตกกลับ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 
โอ๊ย
ออกไป
จะกลับบ้านจะกลับ
ไป
ไปเร็วยัง
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ้านเดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้ก่อนขอมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ